อะไรกันเรื่องอะไรเขาเลื่อนเหรอ ให้แกเลื่อนเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน
โอ้ มันอยู่ที่เครื่องนะ เอาละ เสียงเอ็กโคมาอีกแล้ว อ้าวตอนนี้ฝั่งซ้ายหลุดไปแล้วนะครับ โรมานพหลุดไปแล้ว เสียงชวนจะงนพอสมควร โอ้ตอนนี้ ทางขวาครับดีเจเลมิจุน มาดีมาก ตอนนี้ดีเจโรมานพทำได้แค่ตามครับ มีแววจะได้ perfect play ด้วยนะครับสำหรับทางขวาอ้าวคูไปแล้ว ได้กูดไปแล้วครับคงจะได้แค่ all combo อ้าวมิดไปแล้ว เป็นโอกาสของดีเจโรมาโนฟครับ โอ้ปาบ โอ้โหถึงแสนครับ ทางซ้ายถึงหลักแสนครับข้างขวาชีดเดียวครับ B กับ A ครับต่างกันอะไรอย่างนี้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ ต้องให้คนขัด มันกลางเหรอเดี๋ยวจะอยู่ทางซ้ายนี่มันจะกลางไหม เจอกับน้องเดีย น้องเดีย เตรียมตัวงงกันได้เลย โอ้โหทางซ้ายยังไม่หลุดครับ ทางซ้ายยังไม่หลุดครับ มีการ มีการสกัดกั้นครับ โอ้ ครูเอาครูเอานะครับทางซ้าย อ้าวไปแล้ว ออกคอมโบไปแล้ว โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าทางซ้ายจะนำขาดเลยนะครับ ห่างกันนิดเดียวครับ โอ้โห บีกับบี
รู้แล้วเป็นเรื่องอะไร
เบิ่งตาข้องสู้เลย เดี๋ยวข้างนี้เร็วกว่านี้ใช่ไหม บักแล้ว บักแล้วไง บักแล้วไง โอเพนยู ไม่พร้อมกันโดยสิ้นเชิง อ่ารู้สึกว่าทางขวาจะหลุดนะครับ หลุดเลยครับ หลุดเยอะด้วยครับ อ่าครับ โอ้โห ทางซ้ายยังสวยงามครับ มีแววจะได้ออคอมโบครับ โอ้หลุดไปแล้ว ตอนนี้สกอร์ขาดลอยมากครับ แต่รู้สึกว่าทางขวาจะนำนะครับ โอ้โห
เท่าไหร่ห่างกัน
โอ้ย
สี่ร้อย
ห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยครับข้างซ้ายยังนำครับไล่แรงสีเท่ากันอีก
เย้
สารคดีอะไรครับเนี่ย และนี่เด็กอนุบาลใช่ไหมครับ